ธรรมะสวัสดีในยามเช้า ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เจริญภาวนา ทำให้มีความรู้สึก ภาวะในความสงบใจ แล้วก็ สับสน หมุนวน ในความรู้สึกที่พอใจไม่พอใจ แต่พอได้สัมผัส เหล่านั้นก็ตื่นขึ้นมา มีความรู้สึกที่ มีแรงมีกำลัง ไม่เหนื่อย แต่ก็ บอกได้เลยว่า เป็นความรู้สึกที่เราพร้อม นะพร้อมที่จะ ทำงานพร้อมที่จะ พูดคุยพร้อมที่จะ คิด พร้อมที่จะพูดพร้อมที่จะทำนะในทางที่เป็นการเป็นงานนั่นเอง อรุณสวัสดิ์ในยามเช้านะครับ เช้าวันใหม่ มาดูท่านพญา ครับปั้นท่านพญา สององค์สองตนนะครับ พญาห้าเศียร ทางทิศตะวันออกของอุโบสถ แห่งนี้นะครับอุโบสถวัดพันศรี ตำบลจารับพัดอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
เมื่อผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไป เขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น บุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจยางแห่ง ชีวิต พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่า กัมมังเขตัง การกระทำด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสมือนแผ่นดิน ถ้าเจตนาดีก็ทำดีพูดดีคิดดี
ขออนุโมทนาสาธุในสารธรรมที่พระคุณท่านได้กล่าวมาดีแล้ว สาธุ